สวัสดีครับ วันนี้นะครับออโต้ศิลาภรณ์นะครับ เราก็จะมาสาธิตวิธีการสร้างแบบเครื่องศิลาภรณ์นะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นกรองคอนะครับ กรองคอตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นกรองคอที่แบบสวมเอ่อเป็นวงกลม ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นชิ้นๆ แล้วนำห่วงมาต่อกันนะครับ เอ่อขั้นตอนแรกเราจะต้องวาดข้างบนก่อน ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องให้ข้างบนเนี่ยนะครับแหลมมาก ตัวนี้จะเป็นตัวเอ่อกระจังตาอ้อยนะครับ ลายที่เราจะติดไปข้างบนเนี่ยนะครับ ไม่ต้องให้มันแหลมกริบนะครับ ให้มันดูทู่ๆนิดนึง เพราะว่าถ้าแหลมกริบเนี่ย เราจะตัดยากถ้าหากไม่มีเครื่องฉลุลายนะครับเออส่วนที่สองรองลงมานะครับ เราจะใช้เป็นเงื่องตรงนี้เป็นของกระจังตาอ้อยที่เสริมลงมานะครับ เออผู้ฝึกใหม่ๆเนี่ยอาจจะวาดข้างเดียวก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าวาดข้างเดียวเนี่ยแล้วก็มาหักสันทบเข้าหากันจากนั้นแล้วก็ตัดแล้วก็คลี่ออกเนี่ยไปทาบกับแผ่นปะเก็นนะครับ แล้วก็จะได้เป็นขนาดที่เราวาดออกมาสำหรับผู้ที่ชำนาญแล้วอาจจะวาดสองข้างไปเลยก็ได้นะครับเพจออโต้ศิลาภรณ์อยู่ใน Facebook ตอนนี้ระงับแล้วนะครับ ถ้ามีอะไรที่ต้องการปรึกษาให้ติดต่อเข้ามาในเฟซส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวจะแนบเฟซส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะครับ โอเค นี่เป็นกระจังตาอ้อยข้างบนนี่นะครับ ส่วนต่อไปเราจะวาดตรงกลมวงกลมตรงนี้ อันนี้สำหรับติดเอ่อเลื่อมติดมุกนะครับ เป็นลายกลมที่มันจะมีจุดๆรอบๆตรงนี้นะครับ จะสาธิตวิธีการติดลายไปให้ได้เลยนะครับสำหรับผู้ที่ติดลายไม่ไม่ยังไม่ชำนาญเพชรหรือว่ามุกของเราเนี่ยครับเราจะติดตรงกลางระหว่างตัวนี้นะครับ ส่วนต่อไปเราก็จะวาดนี่ลงมาเป็นหยดน้ำนะครับ ขนาดนี้จะใหญ่ใหญ่ใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ โอเค ตัวเนี้ยไม่เท่ากันไม่เป็นไรนะครับ หรือ ถ้ายังไงแล้วก็ เสริมเองก็ได้นะครับ ตอนที่เราตัดเนี่ยเราไปทาบ ถ้าเราคิดว่าไม่เท่ากันเนี่ย เราอาจจะใช้กรรไกรหรือว่าเลื่อยฉลุของเราเนี่ยแทรกเข้ามาเพื่อให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ โอเค แล้วเราจะ ใช้ลาย ม้วนนะครับ ตัวใหญ่ สองข้างเลยนะครับ เนี่ยครับ ทั้งสองข้างเสริมออกมา ไม่เท่ากัน โอเคครับ เมื่อเราวาดทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา วาดชั้นในตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะเล็กกว่า ข้างนอก นิดนึงนะครับ จะมาประจบตรงนี้นะครับ ที่ที่เดียวกัน โอเคครับ จากนั้นก็จังตาอ้อยเหมือนเดิมครับ เหมือนอันแรกเลย อันข้างบนยอดเลย ครับ เมื่อ เมื่อเราวาดตัวนี้ได้แล้ว เราก็จะ ตัวยอดชั้นบนอีกชั้นหนึ่ง จะมาประจบที่ตรงนี้นะครับ ตรงโค้งข้างบน สต็อป ส่วนตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังตาอ้อยยอดส่วนบน ส่วนข้างล่างเราก็จะมาวาดลายโค้งอีกเหมือนเดิม อันนี้จะโค้งเยอะหน่อย ไม่เท่ากัน เดี๋ยวขออนุญาตลบสักครู่หนึ่งโอเคครับ อันที่สองก็ต้องแทรกมาจากตัวนี้โอเค ส่วนล่างของเราก็จะเป็นตัวโค้งตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมาประจบกับตัวนี้พอดี มันจะเพิ่มความแข็งแรงให้ชิ้นงานของเรา นี่ก็จะเป็นลายยาวที่เรากดให้ดูเป็นคลิปที่แล้วนะครับ ติดเข้าไปตรงนี้ ตัวตรงนี้เราที่เราเราก็จะฉลุออก เป็นช่องว่าง เรียบร้อยครับ กองคอของเรา เดี๋ยวคลิปใหม่เราจะมีสอนวิธีการออกสร้างแบบลายเครื่องประดับตัวนี้อีก รอติดตามชมกันได้นะครับ